ไปอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ไปอยู่ริมเลยไปอยู่ริม ไหนลำไยอ่ะ
แล้วมือถูอย่างนี้
ลำไยมาของแค่นั้นมาสิ
ก่อนแล้วก็เซ็นชื่อ
แล้วอยู่ไหนมีชื่อแล้วอยู่ชุมชนไหนต่อ
นั่งรอเลยครับชื่อในนี้ไหม
ไม่มีไม่ได้
บอกว่าใคร ยากจนยังดีมีจนยังไงนะตำรวจก็ไม่รู้หรอกก็คือแล้วแต่ประธานชุมชน
น้อยมาเนี่ย เดี๋ยวนั่นเหรอ
พี่วัดเอากลางใหม่เดี๋ยวขอป้ายหนึ่งนะ
ครับได้แล้วครับ
แล้ว ใครที่เป็นตัวจริงรับมอบรับเอาของด้านนี้นะ
ของเลย
ไหม
เท่าไหร่แปด
เอารถอะไรมาเหรอ มอเตอร์ไซค์ รถส่งได้ได้ รถไปรถแม่ที่ไหน นี้นะจองเลยครับ
ช่วยกันขุดไปนะ
แปดนะ
แปดชุด ละเอียดจริงๆนะ
8 ชุด นมนี่มา8 ชุดแล้วเนี่ยนมเจ็ด นมเจ็ดนมเจ็ดใช่ไหม
ก็เหลือไม่ต้องมือนะลงมือนะ ขอวิดีโอด้วยครับวิดีโอนะครับ
รถไม่มีรถตำรวจ มาก็แล้วนะ เอาที่คุณของอีสาน
แยกไหม ที่เขาเช็คแล้วมันแยกออกมาจะไปเฉพาะของตัวเองนะ
อยู่ไม่ได้
ขาดอีก2 ชุดนะ
แยกออกมาแยกไหม ที่เขาเช็คแล้วมันแยกออกมาจะไปเฉพาะของตัวเองนะ ครบแล้วล่ะ
แล้วแจกชุมชนพี่รอ
พี่ใจก่อนพี่ ไปรอหน้าปากทางก็ได้
จะรอที่ไหนพี่น้องรอที่ไหน